รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยเนื่องจากว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมีดาวพระเสาร์นะครับที่จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วโดยที่ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นประธานดาวบาปเคราะห์เลยนะครับเดินหน้าเต็มกำลังนี่ฟังแล้วไม่ต้องตกใจกันนะแล้วยังมีอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระราหูที่ย้ายราศีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เป็นการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเช่นกันนะครับเนื่องจากมีดาวบาปเคราะห์ที่เดินหน้าเต็มกำลังทั้งสองดวงเลยเนี่ยนะครับก็จะส่งผลต่างๆไปถึงทุกลัคนาทีเดียวนะครับและตั้งแต่ต้นเดือน สัปดาห์แรกเลยจะมีดาวย้ายราศีอีกสามดวงเลยมีดาวพระพุธนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยดาวพระศุกร์นะวันที่สามแล้วก็ดาวพระเกตวันที่สี่ในสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะส่งผลเลยนะครับจะแบบรู้สึกได้กันทุกลัคนาเลยเนื่องจากว่าดาวใหญ่เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็ ไปส่งผลถึงดาวต่างๆนะครับทำให้หลายคนเนี่ยจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตบางคนรู้สึกเลยว่าจะต้องเดินทางไปทางไหนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะเดินทางบางคนต้องเดินทางต่างประเทศบางคนย้ายบ้านนะบางคนชีวิตเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นนะครับหรือบางคนรู้สึกเอ๊ะทำไมยังทุกข์ไม่จบสิ้นสักทีทำไมยังไม่ดีขึ้นทำไมเหนื่อยมานานเหลือเกินดาวกี่ดวงย้ายแล้วก็ไม่ดีขึ้นสักทีนะอาจารย์ก็จะแนะนำอย่างนี้นะครับเป็นแพ็กเกจพิเศษโฉลกมังกรทองเป็นการตรวจสอบแก้ไขนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนดวงชะตาของแต่ละคนนะครับให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นต้อนรับปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดเลยเป็นการทำล่วงหน้านะครับตีว่าเราทำกันล่วงหน้าสองเดือนพอเข้าสู่ปีสองห้าหกเจ็ดปุ๊บชีวิตรุ่งเรืองเลยนะครับโฉลกมังกรทองมีอะไรบ้างโฉลกเรื่องของโฉลกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของเลขศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มือถือชื่อนามสกุลนะโลโก้บริษัทโลโก้สินค้าอย่างนี้นะครับหรือปรับแก้เฉพาะบุคคลพวกนี้นี่เขาเรียกว่าโฉลกนะรวมไปถึงลายเซ็นเงินล้านอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับจะครบถ้วนเลยเป็นการปรับแก้โฉลกให้มันถูกต้องตามปีนะครับใครสนใจอยากจะตรวจสอบดวงชะตานะติดต่อที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับหรือติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ
โฉลกมังกรทองต้อนรับความสำเร็จ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โฉลกบุคคลเป็นศาสตร์วิชามีมาแต่โบราณ เป็นการบอกถึงลักษณะที่ดีของแต่ละบุคคล โฉลกที่ดีจะเสริมดวงให้สำเร็จสมปรารถนาทุกด้าน ชื่อ นามสกุล เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ อักษรพยัญชนะต่างๆในชื่อบริษัท ชื่อสินค้า สีสัญลักษณ์ลายเส้น ลายเซ็น เซ็นให้ถูกโฉลกจากเงินล้านได้ง่ายๆ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ต้องแก้ไขให้ถูกโฉลก โฉลกมังกรทอง ศาสตร์วิชาลี้ลับชั้นสูง ช่วยคุณได้ เริ่มต้นตรวจสอบแก้ไข โฉลกตั้งแต่วันนี้ เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิเศษของขวัญต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากอาจารย์กฤษณะ เพียง ห้าสิบ ท่านแรก ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการ รีบจองด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ลัคนาธนูพฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ ชาวลัคนาธนูเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะครับ ตอนนี้ดาวประจำตัวเนี่ยยังเดินถอยหลังอยู่นะครับ แต่ว่ามีคุณสมบัติเป็นราชาโชค ฉะนั้นชาวลัคนาธนูเนี่ยต้องสู้นะครับ สู้แล้วรวยแน่นอนสบายใจได้ เนื่องจากว่าตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นมาดาวพระราหูเนี่ยย้ายออกจากลัคนาแล้ว เดิมทีเนี่ยตรีโกณถึงลัคนานะครับ คือไม่ได้โดนโดยตรงแต่ก็ต้องมีสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ฉะนั้นพอราหูเนี่ยไม่ถึงลัคนาแล้ว หลังจากนี้ไปเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยครับ จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองในดวงชะตานะ เกิดความสบายอกสบายใจเดินหน้าเต็มกำลังได้เลยนะครับ การเงินนะครับ การเงินในเดือนนี้เนี่ยเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับ ฉะนั้นจะส่งผลดีให้กับการเงินของชาวลัคนาธนูเนี่ยนะจะมีความโดดเด่นมากขึ้น มีกำลังจิตกำลังใจนะครับในการหาเงิน และก็จะมีโอกาสได้เม็ดเงิน ทุกทิศทุกทางเลยนะครับ ชาวธนูเนี่ยนะเรียกว่าใครมีงานหลักใครมีงานสำรองใครมีอาชีพเสริมรายได้เสริมพวกนี้จะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้เป็นกอบเป็นกำในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ และใครที่ต้องการเสี่ยงโชคนะ จะสำเร็จสมปรารถนา มีโชคโดดเด่นโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกนี่โดดเด่นมากๆนะใครทำบุญมาดีอริยทรัพย์มากมีโอกาสได้ลาภก้อนโตนะสำเร็จสมปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ บริวารก็จะให้คุณนะมาสนับสนุนเรื่องการเงินของเราให้ดีเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะ
พระผงบรมครูรุ่นสมปรารถนา เป็นที่สุดของการจัดสร้างพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุด พุทธคุณเข้มขลังเป็นสิริมงคลเพื่อการบูชาครู ด้านหนึ่งเป็นรูปบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูสูงสุดในฝั่งพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาใหญ่ ผู้เป็นบรมครูของพรหม เทพ เทวดา และมนุษย์ อมนุษย์ในโลกธาตุทั้งปวง อีกด้านหนึ่งเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด บรมครูสูงสุดในฝั่งพระฤาษี ผู้มีญาณสมาบัติแก่กล้า อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ล้ำเลิศ ผู้เป็นบรมครูของพระฤาษีทั้งปวง พร้อมจานพระยันณปฐมัง ตามคัมภีร์ปฐมบทสูงสุด ด้านพระเวท พุทธคุณโดดเด่น เรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ สำเร็จสมปรารถนาดั่งใจนึก บูชาขึ้นคลองคลอหรือตั้งบูชาบนหิ้งพระ พร้อมมนต์คาถา อาราธนาบรมครู สำเร็จสมปรารถนาดีนักแล สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ at opendao หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธตอนนี้โคจรเสริฐ รุดหน้าอย่างรวดเร็วและย้ายไปถึงสองราศีเลยทีเดียวนะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเชื่อว่าชาวลัคนาธนูงานล้นเลยนะงานล้นแล้วก็เคลียร์ออกเคลียร์ออกมีผลงานโดดเด่นนะโดดเด่นในเรื่องของการงานเลยนะครับเรียกว่าทำเยอะก็ได้ผลงานเยอะนะแล้วโดยเฉพาะใครที่เป็นฝ่าย support เนี่ยนะครับก็จะมีงานมากขึ้นต้องสนับสนุนทีมมากขึ้นแต่ก็เป็นไปด้วยความสำเร็จสมปรารถนาเจริญก้าวหน้านะอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่เดินหน้าอย่างเต็มกำลังเนี่ยนะครับบางคนต้องทำงานเกินหน้าที่ไปช่วยแผนกนั้นไปช่วยแผนกนี้นะแต่ก็ถือว่าทำไปด้วยความสนุกนะแล้วก็มีความพร้อมนะทำไปแล้วก็ปลื้มปิติปลื้มใจนะครับเพื่อนร่วมงานก็ตบหลังตบไหล่ขอบคุณนะมันก็จะต่อยอดไปในอนาคตได้นะครับ เจ้าของกิจการนะครับก็ให้เน้นสื่อสารให้มากขึ้นเน้นพูดคุยเน้นการบริการเน้นการสนับสนุนหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะครับก็จะทำให้การงานเจริญรุ่งเรืองได้ดีส่วนพนักงานประจำเนี่ยนะก็ให้เน้นการประชุมขอความร่วมมือพัฒนาความรู้ของตัวเองสิ่งใดที่ไม่รู้ก็พัฒนาให้รู้นะมันก็จะพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยครับก็ถือว่าให้สลับกันเอาใจอย่ามัวแต่รอว่าให้คู่เราเอาใจเราอย่างเดียวนะอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่มีการเสิร์ชตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับเราก็ต้องเอาใจแฟนเราบ้างนะมันก็จะช่วยพัฒนาความรักของคู่รักให้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนคนไม่มีคู่เนี่ยนะ มีโอกาสพบเจอนะคนที่ทำงานด้วยกันคนที่แอบมาคุยกันเริ่มคุยกันสื่อสารกันเจอจากในงานอย่างนี้นะครับ
มหายันเทพพระราหูประธานทรัพย์ใช้เป็นธนบัตรขวัญถุงเรียกโชคลาภสุดยอดพุทธคุณที่เข้มขลัง ดึงดูดพระราหูส่งเสริมให้คุณแก่ดวงชะตาล้างโทษเสริมดวงโชคลาภโภคทรัพย์ให้สำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนาพลิกฟื้นชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์พร้อมวิธีบูชาและมนต์คาถาเรียกทรัพย์สนใจติดต่อบูชาได้ที่ ไลน์ at opendao หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
สุขภาพนะครับชาวลัคนาธนูเนี่ยต้องระมัดระวังโรคภูมิแพ้ก่อนเลยดาวพระเกตเนี่ยนะครับย้ายราศีตั้งแต่ต้นเดือนประมาณวันที่สี่พฤศจิกาเนี่ยเข้าไปเจอกับดาวมฤตยูในเรือนอลิพอดีเลยนะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะเรื่องภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับให้ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติสมาธิกรรมฐานและฝึกอุทิศบุญแบบถูกต้องนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูในช่องได้เลยนะครับเลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้ใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้นะแต่ความมงคลเช่นจะไปสัมภาษณ์งานวันไหนจะเซ็นสัญญาวันไหนเอาตัวเลขเหล่านี้ไปใช้นะครับแต่ถ้าอยากเสี่ยงโชคก็ไปดูรายการโชคลาภนะที่ช่องที่ทำเอาไว้ให้แล้วนะครับมีทุกรายการเลยนะครับมีวิเคราะห์ดวงดาวมีวงล้อเสี่ยงทายมีโชคใหญ่เงินทับตัวเสร็จแล้วก็มา mix and match กันนะครับเลขมงคลนะครับ สี่ หก เจ็ด แปด ห้า